สวัสดีค่ะ สวัสดีว่าที่นิสิตที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พี่เนตรรับหน้าที่เป็นตัวแทนน้องๆมัธยมทุกคนที่สนใจในหลักสูตรเภสัชศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการบริบาลทางเภสัชกรรม มหาวิทยาลัยนเรศวรนั่นเองค่ะ โดยในวันนี้นะคะพี่เนตรจะมาล้วงลึกทุกเทคนิคในการเตรียมตัวสัมภาษณ์ โดยในวันนี้นะคะก็มาพร้อมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษที่เรียกได้ว่าจะมาช่วยน้องๆ ตอบคำถามที่น้องๆ หลายคนอาจจะสงสัย แล้วก็ให้คำแนะนำดีๆ ในการเตรียมตัวสัมภาษณ์นั่นเองค่ะ ก็ขอเชิญพบกับรองศาสตราจารย์ ดร.จันทรรัตน์สิทธิวรนันท์ประธานหลักสูตรเภสัชศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการบริบาลทางเภสัชกรรม หรืออาจารย์จีที่น่ารักของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะให้อาจารย์เนี่ยแนะนำวิธีการเตรียมตัวเบื้องต้นค่ะว่าน้องๆที่จะเข้ารับการสัมภาษณ์เนี่ยควรที่จะเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ค่ะก็หลังจากที่น้องๆนะคะมีรายชื่อเข้าสู่ระบบสัมภาษณ์แล้วเนี่ยค่ะสิ่งที่ต้องเตรียมตัวมาอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือว่าเราต้องเช็ควันเวลาแล้วก็สถานที่ก่อนเลยนะคะซึ่งตรงนี้จะสำคัญมากแล้วก็ควรเช็คสม่ำเสมอนะคะไม่ใช่ว่าเช็คครั้งเดียวนะคะเพราะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สิ่งที่สองนะคะที่เราต้อง concern เนี่ยก็คือเรื่องการแต่งกาย
อา
ก็คือว่าสำหรับน้องนิสิตนะคะถ้าเกิดเป็นนิสิตนักศึกษาเนี่ยก็ให้ใส่ชุดนิสิตนักศึกษาหรือชุดสุภาพมานะคะแต่ถ้าเกิดน้องเป็นน้องนักเรียนนะคะที่กำลังจะสำเร็จหรือสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนมาใหม่ๆเลยเนี่ยนะคะก็อยากให้ใส่ชุดนักเรียนมานะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งอย่างสุดท้ายเนี่ยในการที่จะเตรียมตัวก่อนมาสัมภาษณ์นะคะก็คือเอกสารที่แสดงความเป็นตัวตนของตัวเองนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อย่างเช่นอะไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะก็คืออย่างเช่นนะคะอย่างน้อยต้องมีบัตรประชาชนละนะคะอันนี้ใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะคะเราอาจจะทำเป็นอินโฟกราฟิกก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเป็น
อา อืม อืม
portfolio มาเนี่ยมันอาจจะหนาใช่
จะเยอะเออ
หนาเกินไปนะคะอาจารย์ดูกันไม่ทันนะคะย่อยไม่ทันในเวลาอันสั้นของการสัมภาษณ์นะคะเพราะฉะนั้นก็คืออาจารย์ว่าถ้าเกิดเตรียมอินโฟกราฟิกเพื่อเป็นสื่อในการที่จะบ่งบอกว่าเราเป็นยังไงมีผลงานที่ภาคภูมิใจอะไรบ้างเนี่ยอาจารย์ว่าดีมากเลยนะคะแต่ไม่บังคับขอกระซิบั
อืม อืมเอาแบบ ส้นๆกระชับเข้าใจได้ง่ายเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่อ่านแล้วเข้าใจง่ายนะคะแล้วก็ดูน่าสนใจด้วยแบบมีสีสันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อาก็บอกแล้วนะคะว่าเทคนิคดีๆเนี่ยอันนี้อาจารย์เขากระซิบมาแล้วนะคะน้องๆใครที่กดฟังคลิปนี้เนี่ยถือว่าน้องๆเนี่ยไม่พลาดเลย ถ้าอย่างนั้นเราไปที่คำถามถัดไปดีไหมคะอาจารย์
ค่ะได้เลยค่ะ
ก็สำหรับหลักสูตรเภสัชศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการบริบาลทางเภสัชกรรมของเราเนี่ยค่ะจะมีรูปแบบการสัมภาษณ์รูปแบบไหนบ้างคะอาจารย์
อ๋อสำหรับรูปแบบนะคะอาจารย์ขอเรียกว่ากระบวนการกันละกันกระบวนการในการสัมภาษณ์วันนั้นเนี่ยค่ะก็จะมี2ขั้นตอนใหญ่ๆนะคะ
อืม อืม
ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยหลังจากที่วันเวลานัดเรียบร้อยกันแล้วอะค่ะก็จะมีพี่ๆของเราที่เนี่ยนะคะหรือว่าแล้วก็รวมถึงพี่นักวิชาการศึกษาด้วยนะคะก็จะจัดห้อง ห้องให้เขียนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่ต้องเตรียมเนี่ยก็คือปากกานะคะเมื่อกี้อาจารย์ลืมบอกไปว่าในการเตรียมตัวเนี่ยนอกจากเอกสารวันเวลาแล้วก็การแต่งกายที่เหมาะสมแล้วเนี่ยเราต้องเตรียมปากกามาด้วยนะคะซึ่งในการเขียนเนี่ยไม่ใช่ข้อสอบนะคะแต่จะเป็นสถานการณ์
อ๋อ การแต่งกายแล้ว โอ
ซึ่ง้ก็มักเป็นที่เตรียมกันมาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็จะเป็นสถานการณ์จริงหรือเป็นข่าวนะคะ
อื
ว่า
ม
มีสตอรี่ยังไงซึ่งก็จะมีหลากหลายนิดนึงด้วยนะคะก็แล้วแต่ว่าน้องเนี่ยจะถูกสุ่มเจอข่าวไหนนะคะและแสดงความคิดเห็นนะคะก็จะเป็นเหตุการณ์ต่างๆก็อาจจะ
อืม อืม
related กับเภสัชกรด้วยนะคะแต่ขอบอกว่า
อาใช่
ไม่ใช่ข้อสอบเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสแต่ให้เราแสดงความคิดเห็นอย่างอิสระแล้วก็เต็มที่ตามคำถามนะคะ
อืม ได้เลยค่ะอาจารย์คาดหวังว่าอยากได้อะไรในตัวน้องคะที่แบบในการแสดงความคิดเห็นเนี่ยค่ะ
จริงๆไม่ได้คาดเท่าไหร่นะคะ <laughs> เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่ใช่ข้อสอบเพราะฉะนั้นไม่มีการถูกหรือผิดเนาะเพียงแต่ว่าสิ่งที่คาดหวังเนี่ยก็คืออยากรู้ว่าเราคิดยังไงเพราะจริงๆอันนั้นเป็นสถานการณ์หรือเป็นข่าวที่มันจบไปละเพราะฉะนั้นเขามีคำตอบหรือมีกระบวนการอาจจะเป็นทางกฎหมายหรือทางวิชาชีพไปแล้วนะคะแต่อยากถามว่าเรามีความคิดเห็นอย่างไรหรือถ้าเป็นเราจะเป็นอย่างไรเราอาจจะไม่ต้องตอบว่าเราเป็นคนดีมากขนาดนั้นก็ได้นะคะเพียงแต่ว่าให้เราแสดงความคิดเห็นว่าถ้าเราอยู่ในสถานการณ์นั้นจะอย่างไรอะไรประมาณนี้นะคะไม่ใช่ตรงตามนี้เป๊ะนะคะสิ่งที่จะถามเราเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปดูก่อนแล้วว่ามีข่าวอะไรบ้างดีที่น่าสนใจและจะให้เราเขียนหรือว่าแสดงความคิดเห็นอย่างไรหรือแสดงทัศนคติอย่างไรกับข่าวนั้นนะคะแล้วก็กระบวนการอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะที่บอกมี2ขั้นตอนเนาะขั้นตอนแรกเป็นการเขียนไปละซึ่งต้องเตรียมปากกามานะคะ
อา อื ม อืม อา อืม ใช่ อืม อืม ได้ อา
จากนั้นขั้นที่2เนี่ยก็คือการสัมภาษณ์รายบุคคลนะคะ
อืมอาจารย์พอจะแนะนำเทคนิคการเตรียมตัว ให้กับน้องๆได้ไหมคะว่าควรจะเตรียมตัวมายังไงแล้วก็พอจะกระซิบเทคนิคการตอบสัมภาษณ์ได้ไหมคะว่าแบบอุ๊ยเราควรจะตอบยังไงให้อาจารย์ถูกใจใช่เลย <chuckles>
ก็อาจารย์ก็กระซิบตอบนะคะก็คือว่าการสัมภาษณ์รายบุคคลเนี่ยค่ะก็คือหลังจากที่ข้อเขียนเนี่ยเราทำพร้อมๆกันก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน1ชั่วโมงนะคะจากนั้นก็จะเป็นรายบุคคลซึ่งตรงนี้อาจารย์ต้องขอบอกเลยว่าอาจจะต้องรอกันนิดนึงนะคะคราวนี้ในการสัมภาษณ์นะคะเราลองคิดดูพอเราเดินเข้าไปสัมภาษณ์ห้องคนเดียวนะคะ
อา
สิ่งแรกที่ต้องทำคืออะไรดีคะ
สวัสดีแนะนำตัว
อ๋อค่ะถูกต้องค่ะและจากนั้นอะไรดีคะหรือเงียบ
ไม่เงียบค่ะเราต้อง active energy
ค่ะใช่ใช่เราก็ต้องแสดงตัวตนออกมานะคะต้องมีการแนะนำตัวเองนะคะอย่างน้อย
<chuckles> อา
หนูคือใครแล้วก็ไม่ใช่หนูคืออะไรจบนะคะเพราะว่าในมืออาจารย์เนี่ยจะมีรายชื่อเราอยู่แล้วนะคะคราวนี้เราต้องแนะนำตัวเองมากกว่านั้นมันเทคนิคตรงนี้คือว่าอันแรกมีการแนะนำตัวเองแล้วขอบอกว่าอยากให้มีความประทับใจด้วยนะคะเราก็ต้องแสดงความเป็นตัวตนของเราออกมานิดนึงไม่ใช่ว่าชื่อนามสกุลจบ
อา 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 ใช่ อาจจะแสดงเอกลักษณ์ที่เราแบบเด่นในด้านนี้แสดงพูดออกมาเลยค่ะน้องๆสิ่งที่อยากพูดออกมาเพราะว่าอาจารย์เขาจะได้จดจำเราได้แน่
ถูกต้องค่ะ แต่อย่ายาวเกินนะคะ เพราะอันนี้เราเพิ่งเดินเข้ามาใช่ไหมคะ แต่ต้องแสดงการแนะนำตัวอย่างน่าประทับใจและไม่ยาวมากนะคะ
อืม
แต่ว่าไม่ใช่แค่ชื่อกับนามสกุลนะคะ
<laughs> โอเคค่ะ
อันนี้คือขั้นแรกใช่ไหมจริง ๆ ต้องบอกว่าตรงนี้อาจารย์เขาที่มีไอ้ขั้นตอนการสัมภาษณ์รายบุคคลนะคะ เพื่อที่ว่าอยากจะรู้จักเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อืม
อาจารย์ก็อาจจะถามว่าอ้าวทำไมมาเรียนสาขานี้ล่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่ค่ะ
ก็จะมีว่าทำไมเลือกมน ทำไมเลือกคณะเภสัช
อยากทำงานสายไหนเกี่ยวกับเภสัชที่มาเรียนที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อะไรประมาณนั้น แล้วเราเคยเห็นเภสัชยังไงบ้างเห็นเขาที่ไหนหรอ
อา
ที่โรงพยาบาลหรอ ที่ร้านยาหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นแล้วเป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยประมาณนั้นเนาะ
อาใช่ค่ะ
และจากนั้นไอ้ตรงเนี้ยก็อาจจะมีถามเกี่ยวกับที่เราเขียนตอบมาด้วยอะค่ะ ที่ก่อนที่จะเข้าห้องใช่ไหมคะ
อืม อา
เราจะมีห้องใหญ่ที่ว่าเราเขียนกันหลายคนนะคะ เป็นโต๊ะโต๊ะโต๊ะพี่เขาจัดให้อย่างดีเลยใช่
อาถามเพิ่มเติมที่เราเขียนมานั่นเอง
ใช่ว่าโอ้โหบางคนเขียนได้แบบเอ๊ะเกินจริงไหมนะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าโอ้โหดีจังอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเอ๊ะทำไมหนูคิดอย่างนี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคำตอบที่
เออ
ไม่คาดคิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเหมือนกับเรามาแลกเปลี่ยนทัศนคติระหว่างเรากับอาจารย์ระหว่างเรากับคณะเภสัชมหาวิทยาลัยนเรศวรนั่นเองค่ะ
ก็เพื่อรู้จักเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ ดูลักษณะการตอบการสื่อสารตรงนี้จะสำคัญมากืเพราะว่าอยากให้มีการสื่อสารพูดคุยกันนะคะก็เป็นคุณลักษณะอย่างหนึ่งของนิสิตมนที่อยากเป็นนะคะ
ค่ะ อ ม
เก่งงานเก่งคนเก่งชีวิตเก่งพิ่ชิตปัญหานะคะ
ใช ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยอยากให้เราแบบว่าแสดงตัวเองออกมาแหละ แล้วก็สัมภาษณ์บอกเลยไม่ซีเรียสนะคะ
ใช่ค่ะอาจารย์น่ารักขนาดนี้ไม่ซีเรียสหรอกค่ะเด็กๆมาเถอะมาเถอะมาเภสัชมานอกันนะก็สุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้อาจารย์เนี่ยช่วยสรุปเทคนิคต่างๆที่เราได้พูดมาทั้งหมดตั้งแต่แรกเป็น keyword สั้นๆก็ได้ค่ะฝากถึงน้องๆที่ได้มาดูคลิปนี้กันค่ะ
ค่ะก็สำหรับทิปนะคะทิปสั้นๆนะคะในการเตรียมมาสัมภาษณ์ที่คณะเภสัชศาสตร์ม.นเรศวรนะคะ
ค่ะ
ก็เรื่องเวลานะคะสำคัญมากการแต่งกายนะคะภาษาที่ใช้นะคะแล้วก็ปากกาอย่าลืมเตรียมมาด้วยนะคะแล้วก็อยากให้ตอบให้ตรงคำถามแล้วก็ให้มีคำอธิบายนะคะคือมีเหตุผลประกอบด้วยนะคะที่สำคัญต้องตอบตามความเป็นจริงนะคะเพราะว่าตอนสัมภาษณ์รายบุคคลเนี่ยก็จะมีถามสิ่งที่เราเขียนลงไปต่อด้วยนะคะอันนี้คงจะเป็นทิปสั้นๆนะคะว่าเราควรต้องเตรียมตัวอย่างไรนะคะ
กานะคะ ได้เลยค่ะและนี่ก็เป็นสรุปสุดท้ายเลยนะคะสำหรับเทคนิคดีๆที่น้องๆจะใช้ในการเตรียมตัวสัมภาษณ์พี่เชื่อว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มความมั่นใจแล้วก็ความพร้อมก่อนที่น้องๆจะเข้ารับการสัมภาษณ์ในคณะเภสัชศาสตร์ของเรานั่นเองค่ะและในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์จีนะคะรองศาสตราจารย์ดร.จันทรรัตน์สิทธิวรนันท์ประธานหลักสูตรเภสัชศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการบริบาลทางเภสัชกรรมมากๆเลยนะคะที่มาร่วมอัดคลิปมาร่วมสัมภาษณ์กับเราในวันนี้รับรองว่าน้องๆที่ดูคลิปนี้เนี่ยจะได้ความรู้ได้เทคนิคได้รับความพร้อมในการเตรียมตัวไม่มากก็น้อยเลยค่ะมาเป็นครอบครัวคณะเภสัชศาสตร์ในรั้วเขียวมก.ของเราร่วมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะคะบ๊ายบาย